ธรรมะกระจายสอนโลกอยู่ที่จากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ สอนโลกมาเป็นเวลา 2,500 กว่าปี ถึง 5,000 ปีก็หมด นิสัยวาสนาของสัตว์จะหมดไปหมดไปกิเลสจะเหยียบย่ำทำลายเข้าไป คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆจะไม่มีในใจของสัตว์ มีตั้งแต่กิเลสกับฟืนกับไฟเผาไว้อยู่ในหัวใจ เกิดใน สมัยนั้นละใครเกิดในสมัยนั้นแล้วเป็นความทุกข์ร้อนมากที่สุดเลย ทุก เวลาที่ไม่มีศาสนา ระหว่างพุทธันดร พุทธันดรคือระหว่างพุทธเจ้านี่อุบัติอุบัติระหว่างกลางเนี่ยทุกข์ร้อนมาก สัตว์เรื่องบาปบุญคุณโทษมาได้แต่สร้างแต่บาปแต่กรรม มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้กัน นี่พวกเราเกิดมาพอดีพอดีกับศาสนากึ่งกลางของพระพุทธเจ้าพอดีเลย 2,500 เราได้ปฏิบัติ คำสอนของพระพุทธเจ้า ทำสดๆร้อนๆทุกเวลาเวลาใครทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญตลอดไป ถ้าเรียกอากาลิโก ไม่มีการสถานที่เวลาเวลาคือการทำบาปและทำบุญ ทำเมื่อไรเป็นบาปทำเมื่อไรเป็นบุญเท่านั้นแหละ ให้พยายามคัดเลือกบาปออกจากหัวใจ สร้างจากความดีงามเกิดที่ใดจะมีแต่สิ่งที่สมหวังสมหวังพบใดชาติใดพบสิ่งใดที่ใดก็ตามจะมีแต่สิ่งสมหวังสมหวังไม่ทำความกระทบกระเทือนแก่จิตใจสำหรับผู้ได้พบได้เห็น นี่คือผู้สร้างความดี